สาระ59ค่ะ กับ slash และ backslash ในกรณีที่เราอยากจะลิงก์ไปไฟล์แชร์ SMB ใน Linux ใน Kali เพราะอะไรนะคะ ปกติบน shell ของ Linux เนี่ย เวลาเราใช้ backslash นะคะ มันมักจะเป็น escape character ก็คือว่าฉันจะไม่ให้เธอคิดเอาไอ้เครื่องหมายพิเศษพิสดารอันถัดไปอะไปเป็นอักขระที่เธอจะคิดอย่างนั้น เช่นออยากจะให้มันได้ความหมายของ backslash ซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ต้อง backslash แล้วก็ backslash ถูกไหมคะ ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเธอ backslash เฉยๆ มันอาจจะเป็น backslash n ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมคะ ค่ะ หรืออยากจะแบบว่าแบบให้เครื่องหมายคำพูดเนี้ยเป็นเครื่องหมายคำพูดที่เป็นอักขระ ไม่ใช่เป็นเครื่องหมายคำพูดที่เป็นการบอกช่วง range ของ string เราก็ใช้ backslash นำหน้า นั่นหมายความว่าในบางคำสั่งเช่น SMB client <laughs> ซึ่งเราก็จะติดกันว่าเฮ้ยเวลาเราจะแบบเข้าแชร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทำไงดีไว้ดอกอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็จะติดแบบเป็น backslash backslash ใช่ไหมเหมือนที่เราพิมพ์บนใน Windows อะไรอย่างเงี้ยในFile Explorer ใช่ไหมคะ backslash backslash 192จุดอะไรก็ว่าไปหรือว่าชื่อโดเมน ชื่อเครื่องนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอยู่ทำอย่างนั้นใน Linux ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันเข้าใจ คุณก็ต้องเราก็จะเห็นแบบท่าพิสดารเช่น backslash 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 ไอตัวที่แบบหา path แชร์ข้างหลังโดเมนหรือข้างหลัง IP ก็จะ backslash backslash ก็จะอะไรของมึง เออบางคนก็แบบตัดปัญหาค่ะ เพราะไอ้คำสั่งเนี้ยมันก็เข้าใจ slash ธรรมดาเหมือนกัน you ก็แทนที่จะใช้ backslash you ก็ใช้ slash ธรรมดา you ก็สามารถพิมพ์ปกติได้เช่น slash slash 192อะไรก็ว่าไป slash path อะไรก็ว่าไป เป็นเกือบทุกทุกกรณีเนาะนะคะ เช่นแบบคุณจะยิงเข้าแชร์ SMB แบบคุณเปิด responder รออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ใช่ผ่านคำสั่งที่เป็น SMB client เช่นถ้าที่เข้าไปในMicrosoft SQL เนาะนะคะที่ผ่าน Impacket อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันจะมีพวกคำสั่ง xp underscore dir 3 อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะให้แบบเฮ้ยอยากให้ส่ง hash แบบว่าเพราะว่าด้วยการที่ connect SMB ไปที่ responder จังเลยอะไรเงี้ยฉันอยากได้ net NTLMv2 hash ของเธอจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ backslash นะคะ แล้วก็มี trick ด้วยนะ ถ้าเกิดไอ้มุกนั้นน่ะควรจะต้องแบบว่าใส่ fake path แบบซ้ำกันประมาณ 2 รอบก็เช่นแบบว่าslash slash 192.68อะไรก็ว่าไป slash fake slash share อะไรก็ว่าไป ไม่ใช่แค่ slash fake share อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยิงไม่เข้าอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ